นัดยิงไม่เข้าพระองค์ละล้านมีป่ะ ยังไม่เคยเห็นกล้าพูดเลยอันนี้เรื่องจริงครับลงหนังสือคมชัดลึกจริงไหมพี่เจ็ดนัดยิงไม่เข้าอ่ะคิดดูเอาเองแล้วกันเออคุณไปเปิดดูได้เจ็ดนัดยิงไม่เข้าในประเทศไทยอ่ะพระที่หลักร้อยหลักพันไม่มีแล้วครับ ถ้ายิงไม่ออกกันจริงๆกับเดิมพันกันสามล้านห้าล้าน
ยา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 
อ่านี่ฮะทีเด็ดครับ
Come on, lights off, red alert. It's time to put in work, better now. Before we get dirt. Another sucker just got his feelings hurt. Try to diss, but got exposed and sunburnt. Time to shine on him, drop a rhyme on him. Out of line, I might have to pull a nine on him. Time to grind on him. Sweat it out if you got something deep inside of
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมวันนี้ก็จะพาไปเหมาพระ นะครับก็เป็นพระเครื่องที่ผมซื้อขายนะครับ ย่อยๆทั่วไทยหลักๆยอดนิยมจัดมาซื้อหมดครับซื้อได้ทุกหน้านะครับไม่มีสายเป็นของตัวเอง อะไรคือยอดนิยมอะไรที่มีพุทธคุณดีที่อยู่เหนือราคาซื้อหมด วันนี้เดี๋ยวเราไปกันที่บ้านสิงห์ อ่าวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวกันที่บ้านสิงห์โพธารามวันนี้ไปเมืองคนสวยอีกสักทีนึง นะครับเดี๋ยวตามดูนะว่าวันนี้ จะเจ็บจะเจ้านะครับหรือจะร่วงเป็นมะม่วง ตามดูกันแล้วกันฮะ ครับก็วันนี้ก็มาถึงหน้างานครับ ราชบุรี นะครับก็ตามที่นัดหมายกันนะครับเผื่อใครอยากจะ ซื้อขายพระนะครับซื้อขายพระนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเหนือกลางอีสานใต้นะครับผมไม่ได้เล่นเป็นสายนะผมเล่นมาตลอดระยะเวลาสิบปีเนี่ยนะ ผมเล่นทุกอย่างที่มีกำไร นะครับของเก่าของตกแต่งบ้านนะครับซื้อหมดเลยซื้อทุกอย่าง นะครับอ่ะก็อย่าลืมนะศูนย์ เก้า สอง แปด สาม เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปดนะครับเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนึกถึงผมนะสะดวกทางไหนทักทางนั้นครับนะครับโทรศัพท์ก็ได้เบอร์โทรให้ไปแล้วนะครับอ่ะ นะเรามาดูกันบ้างนะครับตามที่นัดหมายกันนะครับอ่ะวันนี้ก็จะมีนี่อ่ะส่งเข้ามาดูครับ ส่งเข้ามาดูครับก็จะมีชินราชไคลเจดีฮะ ฐานเตี้ยนะครับอันนี้เขาเรียกฐานเตี้ยนะมีด้วยกันทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับเป็นสี่พิมพ์หลักๆเนาะเดี๋ยวผมจะไม่รวม สมเด็จที่เขียนว่าวอบอด้านหลังแล้วก็ ปิดตาวอบอนะครับอ่านี่ก็เป็นใครเสมาหยุดกระสุนครับเจ็ดนัดยิงไม่เข้าบันโป่งนะถือว่าสุดยอดอันนี้เป็นพิมพ์นิยมสุดนะฮะใครมีสวยๆผมซื้อให้องค์ละ สี่พัน บาทขึ้นอยู่กับความสวยนะครับขึ้นอยู่กับความสวยเอาจริงๆผมซื้อจริงๆผมสตาร์ทให้องค์ละ สี่พัน บาทถ้าสวยแบบนี้ผมยังถือว่าไม่สวยนะ ยังถือว่าไม่สวยนะแต่ว่าถือว่าโอเคนะครับอ่าละไม้ลายเส้นพอได้นะครับ นะฮะซื้อหมดซื้อหมดครับเจ็ดนัดยิงไม่เข้าพระองค์ละล้านมีป่ะ ยังไม่เคยเห็นกล้าพูดเลยอันนี้เรื่องจริงครับลงหนังสือคมชัดลึกจริงไหมพี่
ครับ
เจ็ดนัดยิงไม่เข้าอ่ะคิดดูเองแล้วกันเออคุณไปเปิดดูได้เจ็ดนัดยิงไม่เข้าในประเทศไทยอ่ะพระที่หลักร้อยหลักพันไม่มีแล้วครับ ถ้ายิงไม่ออกกันจริงๆกับเดิมพันสามล้านห้าล้าน
ยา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 
นะครับก็จะมีแต่ก็ไม่ค่อยสวยนะพี่นะ อืมโอเคในกล่องมีอะไรอีกไหมครับ
มีเป็น
เอามามามา
ย่อยๆครับพี่
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ย่อยเลย ย่อย
ซื้อได้หมดซื้อได้หมดกันชง โอ้โหกันชงนี่เรื่องอะไรครับ นวะเหรอ
ไม่ใช่ลมดำมากกว่า
อ๋อเป็นลมเนาะทำเหมือนพลายเงินเลย นะครับชินราชที่ไหนครับพี่
อันนี้น่าจะเป็นราชบุรีครับ
อ๋อวัดน้ำพุนะ
ครับ
ปูอินอันนี้ไม่ทันนะฮะ
ครับ
ไม่ทันอันนี้เป็นใคร โอ้พ่อแก่นจันทร์นะครับพ่อแก่นจันทร์นะครับเป็นพระประจำจังหวัดราชบุรีนะฮะ ขออะไรได้หมดถ้าสดชื่น นะบอกไว้ก่อนเลยนะครับหลวงพ่อบอกนะฮะผมก็เวลาขายของไม่ได้ไม่มีงานเข้าก็ไปกราบหลวงพ่อครับแล้วกลับมาถูกหวยตลอดครับถูกหวยตลอดครับเออเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนับถือมากเจอท่านนี่นับถือมาก นะครับพ่อแก่นจันทร์เนาะ อ่าเคยไปกราบท่านขายพระได้วันเดียวล้านหนึ่งจากไม่มีตังค์เลย ปาฏิหาริย์ครับ นะครับพ่อแก่นจันทร์นะครับ โอเคพ่อสง่าครับแมลงวันไม่ได้กินเลือดแห่งเมืองราชบุรีฮะ อ่าแมลงวันไม่ได้กินเลือดครับ นะฮะ อ่านี่ฮะทีเด็ดครับส้มตำเข้ามาฮะ ตำป่าเข้ามาฮะ
ขอพระทำโทษไอ้เฮี้ยนี่อย่างหนัก ขอพระทำโทษไอ้เฮี้ยนี่อย่างหนัก
จักบาทครับ
ร้อยหกสิบครับ มีที่รูดบัตรไหม กดตังค์
ฉันปวดหัวมากนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ อิ่มแน่วันนี้นะฮะอิ่มแน่ท่วมแน่นะฮะเนี่ยท่วมแน่ตำปลาเนี่ย นะฮะอ่ะนะครับเก็บเถอะพี่เก็บถ้าเราเก็บพระนะเราเลือกที่ทันทันพี่จบจบเต่า เออ ไตรมาสนะครับ สามแชะเหมือนกันแชะแชะแชะ เตานะครับ ครับผมก็นะจากที่ นะครับคัดกรองกันมานะครับ ให้ดูอีกทีนะ อ่าอันนี้ผมก็ไม่ได้เลือกเอานะอ่า นะครับ ไม่ใช่ไม่เลือกเอาพี่เขาไม่ขายเขาบอกของบางอย่างเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจสูง เราก็อยากจะหยิบออกมาเนาะเหมือนกัน อ่าแต่ว่าใช้ตังก็ไม่เป็นไรหรอกครับนึกถึงผมเหมือนเดิมเนาะอ่ะเราจบกันแค่นี้แล้วกันนะพี่ชาย โอเค หมดเนี่ย ในใจพี่มีเท่าไหร่ว่ามา
ผม ขอสองหมื่นห้าครับ
อืมสองหมื่นห้า อ่ะต้องกลับมาดูอีกทีเลย จบกันตรงนี้เลยพี่ หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
ขอ หมื่นแปดห้าร้อยแล้วกันพี่
อ้าวขยับนิดขยับหน่อยอย่าลืมบอกนะว่าเป็น เอฟ ซี รายการเรา เออเป็น เอฟ ซี รายการเรา อ่ะให้ตามนั้นเอานะฮะ
ครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมนะเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนึกถึงเรานะ ตาเดียวจบใช้ตังค์ได้เลยนะครับไม่เรื่องเยอะไม่เรื่องมากนะครับของจริงล้วนๆนะครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวลาไปก่อนเนาะอ่าเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปด แอดไลน์มาคุยกันก่อนส่งหน้าพระกันเข้ามาดูแล้วเดี๋ยวนะครับเราพบกันนะครับพระที่ซื้อได้ในไลฟ์นะครับจะนำไปประมูลในรายการ นะครับอ่า น็อตดูไบฝาก channel ด้วยนะฝากกด subscribe YouTube ด้วยนะตอนนี้กำลังพุ่งเลย อ่ากำลังพุ่งเลยนะ จังหวัดไหนก็ได้นะครับถ้าคุณไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนเราจัดให้ อาจจะขอมุมแขนมุมนึง ให้ดูว่าผมไม่ได้คุยคนเดียวนะ จบ โอเคนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันคอนเทนต์หน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมพบกับไลฟ์สดพระเครื่องของผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม เดี๋ยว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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel น็อต ดูไบ ด้วยนะครับ